ลี่หลิน ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ ลี่หลิน ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม ฮะ วันนี้รู้สึกยังไงคะ กับการตกเตียงครั้งแรกค่ะ ลี่หลินขอสัมภาษณ์หน่อย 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 ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ วันนี้รู้สึกยังไงคะ กับการตกเตียงครั้งแรกค่ะ แม่เผลอแป๊บเดียวเองนะคะ แล้วทำไมถึงตกเตียงคะ หันไปหยิบเสื้อนิดเดียวเองอะค่ะ ตกเตียงดังตุ้ม อ้าว โอเค เอาน้องกระโดดลงไปใช่ไหม เพราะน้องเริ่มโตแล้วใช่ไหม ขอสัมภาษณ์นะคะ เป็นรางวัลนะคะ แล้วต่อไปจะกระโดดเตียงอีกไหมคะ วันนี้อาการเป็นยังไงคะ ฮะ อาการก็คือตรงนี้นะคะ หัวบวมนะคะ บวมไปหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรงท้ายทอยนี่ก็คือบวมไปหนึ่งนะคะ คือเขาอะตกลงไปตรงนี้นะทุกคนนี่ ก่อนที่จะตกก็คือเขาจับกระเป๋าใบนี้นะคะ จับกระเป๋าใบนี้เสร็จปุ๊บก็ตกลงพื้นใช่ไหม ตกลงพื้นเสร็จปุ๊บกระเป๋าใบนี้ก็ทับหัวเขาอีกทีหนึ่ง เขาเรียกถูกรางวัลที่ 1 พร้อมกับเลขท้ายสองตัวนะคะ เป็นยังไงคะ แจ็คพอตเลยนะคะ วันนี้แจ็คพอต แต่ดีนะคะ คอไม่หักค่ะ นี่จะตกใจมากเลยค่ะ คิดว่าลูกคอหักไปแล้ว ไม่คอหักนะคะ แม่ซื้อช่วยไว้นะคะ ใช่ไหมคะ ใช่แม่ซื้อช่วยไว้ไหมลูก กินนมนะคะ นี่ลี่หลินเราเลี้ยงด้วยน้ำเปล่าเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเขากินนมอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะคะ ว่าเขาปกติหรือเปล่านะ ยังเหวี่ยงได้เหมือนเดิมนะคะ ก็แสดงว่าเขายังปกตินะคะ เดี๋ยวเราจะแกล้งเขานะคะ กินนมนะคะ เขาจะโมโหหรือเปล่านะคะ ถ้าโมโหเหมือนเดิมก็คือใช่ค่ะ เขายังปกตินะคะ โมโหเปล่า โมโหยัง โมโหยัง เอานะ เอาแกล้งลูก โมโหเปล่า อามัม อามัม นี่หัวนมอยู่นี่ อ่ะ เขาโมโหนะคะ เพราะเขากินนมไม่ได้นะคะ เขาจะเหวี่ยงนะคะ นี่เขาปกติค่ะ กินนมนะคะ ขออนุญาต ขออนุญาต เออ นี่นะคะ เออ เอากินนมนะคะ กินนมนะคะ นี่ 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 เขาเหวี่ยงแล้วนะคะ เออ อ่ะ กินนมดีๆ อันนี้กิน อ่ะ กินน้ำดีๆ นะคะ อุ้ย โมโหนะคะ โมโหเขาจะกัดนะคะ กินเองค่ะ เบบี้กินเอง เบบี้กินเองดิ อุ้ย แล้วน้องจะปาทำไมอ่ะ เออ กินเลย กินเองได้แล้ว เงย เงยดิ เงย เอ้ย อย่างนี้แหละ เออ อย่างนี้แหละ ฉันจะไม่ให้แกกินนมละ เออ นี่ มันเป็นยังไงล่ะ เออ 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 มาจีเนาะ เอ้ย อะไรวะ อะไรอยู่บนหัวน้องวะ จุ๊บ เฮ้ย อ่ะ กินต่อเร็ว นี่ มีอันนึง มีสองอันนู่น เออ เอ้ย เออ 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 เอ้ย เออ เออ เอา กัดเร็ว กัดเลย กัดเลย เออ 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 กัดดิ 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 ฮะ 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 โคตรบ้ายอเลย เอ้ย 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 อืม คือหัวนมขาดอะ เอาหัวนมจริงๆ นะ ไม่ใช่หัวนมปลอม อ่ะ นี่เวลากินก็ต้องยกขึ้นอย่างนี้ เบบี้ต้องยกขึ้นอย่างนี้ นี่ ยกขึ้นสูงๆ อย่างนี้ อ่ะ ลองทำดิ ลองทำ เอา เบบี้ เบบี้ เบบี้นอนอย่างนี้ เบบี้นอน เบบี้นอน นอน เออ เงี้ย ไหนลองทำดูให้แม่ดูดิ เอาเงยเลย เงยสูงๆ เบบี้ง่วงนอนเหรอ ฮะ ฮะ เป็นอะไร เป็นอะไร อ๋อ ผมเข้าหน้าเหรอ โอ้ ผมเหรอ ผมเข้าหน้า ผมเข้าหน้า <laughs> ผมเข้าหน้าเหรอ เอ้า เอาแม่ออกแล้ว ไม่มีแล้ว แม่ออกแล้ว เอ้า 7 นาทีแล้วเหรอ ถ่ายแป๊บเดียวเองอะ เอ้า โอเค บ๊ายบาย แยกย้าย ลูกใกล้จะ 10 เดือนแล้ว ฉันดีใจที่สุดเลย วันนี้ตกเตียง